นะคะบุญเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานนะคะก็จะถึงเวลาในการกล่าวถวายนะคะกล่าวถวาย รอความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะว่าวัด ที่กำลังเดินทางมาตอนนี้มาถึงไหนแล้วบอกว่ากำลังจะถึงแล้วนะคะ เพราะว่าท่านรถยางแตกเนาะสงสารท่านน่าจะมาแล้วมั้งคะ ท่านที่เป็นเจ้าภาพกฐินตกค้างนะคะตอนนี้ก็ทำสมาธิไว้ก่อนเลยหายใจเข้าพุทโธพุทโธให้อธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานว่าโอ้ยเกิดมากว่าจะได้เป็นเจ้าภาพกฐินนี่ไม่ใช่เล่นวันนี้ได้พาครอบครัวเพื่อนฝูงพ่อแม่นะที่แก่ชรานะคะได้มาร่วมกฐินตกค้างได้เป็นเจ้าภาพนะบุญถึงวาสนาถึงบารมีถึงก็พยายามตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะบางท่านก็อาจจะสวดคาถาเงินล้านบางท่านก็อาจจะสวดคาถามหาลาภบางท่านก็อาจจะภาวนาพุทโธให้จิตของตนเองเป็นสมาธิ